นี่ครับ ได้เปล่าได้เปล่า ผมก็จะแวบมาดูนี่เขาหน่อยนี่เรือปูเขาเข้าแล้วครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์แล้วก็ พานมิตรนะ <laughs> ในพานแบกคลาดนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าคลาดเอาไว้คาด คลาดหอยนะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า ก็วันนี้เราจะมาเที่ยว ทะเลกันบ้างครับ หลายคนอาจจะเบื่อเบื่อ น้ำจืดน้ำฝนกันละ <laughs> วันนี้ลงทะเลกันหนึ่งคลิปนะครับนุ่น ข้างหน้าเป็นเรือ ประมงของชาวบ้านนะครับเขาออกไป หาปูหาปลาเพิ่งกลับเข้าฝั่งนะ ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันวันนี้ว่าจะได้เรื่องไหมนะครับ กับการออกมาหากิน อ่ามีคลาดมาคาดหอยแล้วก็มี อวนเอามา วางด้วยนะครับ ก็เป็นคลิป หาหอยวางอวนวางปลาแล้วกัน <laughs> บรรยากาศสวยๆครับนี่ เป็นชายหาดที่ บ้านสะพานหินนะครับตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด เป็นหาดชุมชนที่หมู่บ้านของช่างณเดชน์เองครับ ที่เห็นเรือเขาจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันช่วงน้ำแห้งเช้า เรือเขาเข้าคลองไม่ได้ เขาก็ต้องมาจอดรอจนฝ่ารอช่วงน้ำขึ้นนะครับ เรือมันก็จะไม่ติด เขาก็จะวิ่งเข้าคลอง เนี่ยครับปากคลอง ปากคลองอยู่ฝั่งเนี้ย
เดินมาไกลอยู่นะ
<laughs> เดินมาประมาณนัก เกือบเกือบโลได้งั้น ถึงแล้วครับ ตำแหน่งที่เราจะ มาหากินกัน เดี๋ยวจะ ปล่อยอวนลอยอวนไว้สักก่อนเลย ปล่อยอวนลอยไว้แล้วเราก็จะไปคาดหอยกันครับ จากนั้นก่อนกลับเราก็จะมาแวะกู้อวน เอาหลายๆทางครับหากิน <laughs> เผื่อไม่ได้หอยก็ยังมาลุ้นปลากัน ก็ปล่อยอวนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว นู่นไกลๆนู่น น่าจะเป็นแม็ก ไอเปียวก็มาด้วยนะ เท่าที่เห็นเสื้อเหลืองๆนู่นครับ แล้วก็อีกคนน่าจะเป็นพี่โรด <laughs> พี่โรดตามมาเล่นอีกแล้ว ผมก็จะแวบมาดูนี่เขาหน่อยนี่เรือปูเขาเข้าแล้วครับเนี่ย แต่เขาติดโขดอยู่ <laughs>
มีปูอะ
มีปูหลากหลายครับ แต่ปูเนี่ยที่เขาเป็นวัตถุดิบหลักที่เขาไปหาคือตัวนี้ครับ ปูม้า มันจะมีราคาหน่อยแล้วมันก็จะได้พวก ไอ้อย่างอื่นมา นี่ ตัวนี้เป็น ปูใบครับ ปูใบ แล้วก็พวกปูหิน พวกหอยก็มีครับนี่ ลุงเนี่ยหอยตะบูนมันเนี่ยนะ
เออหอยหอยตะปูนไอ้
หอยตะปูน
หอยที่เขาเอาเปลือกทำดักมึก
อ่ะที่เขาเอาเปลือกใช้ดักหมึกอะเนี่ยครับ <laughs> เนื้อมันอร่อยนะนี่ <laughs> ระหว่างรอจะเข้าคลองปลดไว้ซะก่อนเลยนะลุงนะ <laughs> นี่
อืม นี่นะเสร็จก็ เพอๆเขาของเรา
ปลดเสร็จน้ำก็โตพอดีนะ
อืม
อุมาครับ ก็พอได้หากิน จะยากๆหน่อยช่วงนี้ สำหรับ
ตรงนี้
วางอวนนะไม่มีคลื่นไม่มีลมปูก็ไม่ค่อยมีใช่ไหม
อ่า
ต้องคลื่นลม
มี
จัดๆหน่อย
มีคลื่นมีลมกันเหรอเราก็ทำไม่ไหว
<laughs> เออคลื่นลมมากหน่อยก็สู้ไม่ไหวอีกนะ
เป็นอ้วนไม่ไหว
<laughs> นี่ครับวิถีชาวประมง สาวหนองคายก็ตื่นตาตื่นใจนะ ไม่ค่อยได้เคยเห็นของพวกนี้ ไปกับลุงครับปะล่ะ <laughs> บ้านเปียวก็จะเป็นอวนที่เขาวางน้ำโขงใช่ไหมอ่ะก็จะคนละรูปแบบกันครับ ทางนี้ก็จะเป็นอวน มันก็อวนเหมือนกันแหละแต่วิธีการทำทุ่นทำตะกั่วต่างกันทางบ้านเปียวเขาอาจจะ ไม่ได้ใช้ตะกั่วละมั้งอวนลอยปลาน้ำโขงอะเนาะอ่า
ฟ้าเอ๋ฟ้าน้ำจืดเขาจะไม่ใช่หรือ
ไม่ใส่ตีนนะอ่า ไม่ใส่ตีนอวนครับทางนี้อวนปูอวนปลาเนี่ยจะต้อง
ใส่ตะกั่ว
เตี่ยวทุ่นเตี่ยวเตี่ยวตะกั่วตีนอย่างนี้นะ
มันไม่จม
อ่าทางนี้ทะเลคลื่นลมมันจะแรงครับ <laughs> เคยเห็นไหม <laughs> แม็กก็เริ่มแล้วนะ นี่ครับวิธีการหาหอย อ่ะแม็กได้ตัวละ
โอ้ตัว
เล็กมากเดี๋ยวเราไม่เอาเล็กไป เอาไซส์โตๆหน่อย <laughs> นี่ครับหอยที่เรามาหากันวันเนี้ย ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหอยขาวนะ แต่ภาษาคนเมืองก็จะเรียกว่าหอยตลับอะครับ มันจะมีลายบางตัวก็สีเนี่ยออก สีน้ำตาลแก่ๆแบบนี้ สีขาวสะอาดแบบนี้ก็มีแล้วก็สีขุ่น ไอตัวนี้เขาเรียกว่าลายไทยครับ แต่มันหอยชนิดเดียวกันแหละลายมันต่างกันเฉยๆ นี่เขาจะเรียกว่าหอยขาวลายไทยนะตัวเนี้ยลายสวยเนี่ย อ่ะ แต่ในมือผมเนี่ยตัวมันยังน้อยครับ ก็ยังไม่เอาเล็กไปเอาใหญ่กว่านี้หน่อยครับ มันใหญ่กว่านี้นะอีกสักประมาณสองเท่าอ่ะ แต่เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะพอหาได้ไหมอันนี้ปล่อยไปก่อนครับ ที่ปล่อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะมุดทรายไปเองนะ <laughs> ของลุงเขาที่ ผมไปถ่ายปูให้ดูอะครับ เขาเป็นเรือไม้มันหนักแต่ดูดูเรือไฟเบอร์ลำนี้นะนี่ วิ่งป๋อเลยครับ <laughs> ไฟเบอร์ก็จะเบาหน่อยนะ เข้าไปแล้ว เข้าสบายครับเรือไฟเบอร์มันเบา ลุงยังอยู่นี่อยู่เลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผม ไปช่วยลุง ขยับเรือสักหน่อยครับ <laughs> สงสารแกเรือไม้ลำบากหน่อย ไปครับ <laughs> ข้างหลังมีตามมาอีกสองสามลำมะนะ <laughs> เขามีแต่ไฟเบอร์ทั้งนั้นเลยลุง <laughs> ลุงบอกยังไม่มีเงินซื้อนะนี่ติดแล้วครับนี่ มาแล้ว <laughs> เอาน่าจะรอดครับ รอดแล้วรอดแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ ดูครับ นี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหอยกระปุกหรือเปล่า ตัวมันขุ่น มันก็จะคนละชนิดกันอีกอย่างครับนี่ ถ้าหอยขาวตัวมันจะขาวกว่านี้ครับ เนี่ย ไซส์อย่างเงี้ยเราไม่เอา เราเลือกอย่างนี้ครับ ตัวน้อยหนึ่ง นี่ครับ อืม ถ้าเราเจอจุดที่หอยมันชุมๆอะครับ มันก็จะได้ เขาเรียกอะไร ได้ตัวเยอะหน่อย ถ้าจุดไหนที่หอยมันบางๆ นานๆตวงเราก็ย้ายที่ครับ อันนี้เปลือกมันเนี่ย อันนี้ดูแป๊บเดียวสามตัวแล้วครับ ดู สองตัวนี้ครับ ถึงจะสวย อ่ะ เดี๋ยวมาดู นี่หอยขาวแท้ๆเลยนี่ ฝั่งซ้ายนี่ครับ ตัวมันจะขาวสวยแล้วก็ ไอตัวนี้ก็จะเป็นลายไทย ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นหอยกระปุกครับที่ได้ก่อนนี่ นี่อย่างนี้ไซส์กำลังสวยด้วยนี่ครับ มาดูกันชัดๆ เนี่ยครับ นี่เป้าหมายหลักของเราคืออย่างนี้นี่ อันนี้ก็เป้าหมายเสริมครับ <laughs> เผื่อมันได้อย่างนี้ไม่เท่าไหร่นะ ก็ยังกินได้เหมือนกันครับหอย แผนกคลาดก็คลาดนะครับ แผนกเดินตามเก็บก็เดินตาม <laughs> แต่ถ้าเป็น วิถีชาวบ้านจริงๆที่เขาหากินจริงๆอ่ะเขาก็คาดหนึ่งคน คาดหนึ่งอันต่อหนึ่งคน แล้วก็ถุงอวนหนึ่งลูกครับ คาดใครคาดมัน แต่อันนี้เรามาสาธิตครับ คนเราเยอะ <laughs> คาดคนหนึ่งอีกคนหนึ่งสามารถเดินตามช่วยเก็บได้ วิธีการคาดอะดูครับ ดูอย่างแม็กทำนั่นเนี่ย จะคาดรอยต่อกันเป็นแนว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  นี่ พอเราหมดแนวนี้เราก็เริ่มกลับมาอีกแนวหนึ่ง ก็ ไล่ชิดกันเป็นเส้นๆแบบนี้ครับ จะได้คาดให้ทั่วทุกจุด ดูของพี่โรดบ้างนะครับนี่ นี่ อยู่นี่ โอ้พี่โรดก็ได้เยอะแล้วนี่ ได้ก็จะได้เป็นมื้อแล้วครับ อ้าว มาดูสาวหนองคายบ้างนะ ของพี่โรดก็ตัวที่สวยเลือกมาเนี่ยไหนดูหน่อยพี่ นี่นี่นี่ดูที่มือที่มือที่มือนู่นอีกตัวนู่น นี่ครับ สวยเลย เอ๊ะได้หอยฝากเมียแล้วเนี่ย <laughs> หอยไม่คาดแล้วสาวหนองคายเล่นปูแล้วเนี่ย <laughs> ไป ไปเจอปูมาจากไหนเนี่ย ปูอันนี้เขาเรียกปูลมนะ นี่ กินได้ครับแต่ว่า ทางนี้เขาไม่ค่อยนิยมจะกินกัน มันจะอยู่ในรูตามชายหาดครับขุดรูอยู่ ตัวใหญ่มากนะนี่แบบนี้นี่ มาเจอลุงเขา เอาอวนมาลอยนะตั้งแต่มาแต่เช้าเปล่าเนี่ยลุง ก็พอได้มือสบายๆแล้วนี่เนาะ แห่กระบอกมีกระปีมีครับหลากหลายเลยปูก็มี อ่า <laughs> นี่ ดีด้วยไม่ต้องหิ้วด้วยเนาะ ลากไปตาม
นู่นเห็นก็ไปขูดแถวนู่นเงี้ยตัวใหญ่
<laughs> ฝั่งนู้นเหรอ
มาเดินไปเนี่ยแต่มันไกลหน่อย
อ๋อเดินเลาะออกไปทางฝั่งนู้นเนาะ
เออ
อ่า
จะมีหินแหลมๆนู่นนะ
อ่าอ่าอ่าครับขอบคุณครับ นี่จะกลับ
สองวันก็เห็นใครมาคุยเนี่ย
เหรอ
สองวันก่อนอ่ะ
อ๋อ พอได้มือแล้วนะนี่นะ <laughs> กำลังจะกลับบ้านแล้วครับ สาวหนองคายเต็มมืออีกแล้ว โหดูตัว นี่นะอ่า นี่ครับลุงสองคนนี่เขาก็ไปลอยอวนกันมา <laughs> สะพายเป้กันคนละลูกกันนะ ก็จะพอกันแล้วนะครับ ก็ได้เป็นมื้อแล้วล่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยน้ำขึ้นสูงจนจะไม่มีโขดคาดหอยแล้วเนี่ย <laughs> ของพี่โรดเขาก็ได้มื้อนึงฮะ <laughs> ความจริงได้ขนาดเนี้ยถือว่าได้น้อยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาช้ากันไปหน่อย เรามาจนน้ำเริ่มขึ้นแล้วอะ หอยมันก็เลยได้ไม่เต็มที่ครับ มีเวลาคาดอยู่แล้วๆสักชั่วโมงกว่าๆได้เนี่ย แล้วก็ อ่า เรายังหาโขดหอยไม่เจอ ความจริงถ้ามีเวลามาแล้วก็มาเดินหาโขดหอยดีๆนี่ จะได้มากกว่านี้ครับ ลุงเขาบอกว่าเขาคาดกันอยู่นู่น <laughs> เราไม่รู้ เอาไว้กลับมาแก้ตัวใหม่แล้วกันก็ วันนี้ได้บรรยากาศทุกอย่างครับ ได้หากับข้าว ได้เห็นวิถีชาวประมงวิถีชาวบ้าน แล้วก็พานมิตรอยู่ไกลๆตรงนู้นครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปปิดท้ายด้วยการดูอวนของเรากัน อ่ะ ก็ตัดกันมาที่บ้านเลยดีฝ่านะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเก็บช็อตกู้อวนเนาะ แต่ว่าอวนมันก็ไม่ได้อะไรครับ <laughs> ได้ปลากระบอกตวง แล้วก็ที่ได้เยอะเนี่ย เป็นปลาหัวตะกั่วนะ หรือว่าปลาหัวเหล็กตะปูครับ นี่ ติดอวนมาเยอะมากเลย แบบนี้ฮะ ก็ได้เป็นมื้อเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้แกงสับก็เด็ดมากๆนะ ปลาแบบนี้ครับ แล้วก็หอยที่ได้ก็ราวๆสัก สองสามโลน่าจะถึงอยู่ครับ มันหนักอยู่หอยแบบนี้นี่ ก็ทั้งหมดของคลิปนี้นะ จากบรรยากาศทะเลที่พาไปเดินเล่นไปหากับข้าวกันมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอา อ่า น่าจะเป็นหอยนี่แล้วกัน เอาไปทำเมนูอะไรให้ชมกันก็ เดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านนะครับ ก็มาพบกับคุณยายนะครับ คุณยายยิ้มรออีกแล้วนะ วันนี้จะทำเมนูอะไรครับคุณยาย
หอยขาวผัดพริกเผาใส่ใบโหระพาจ้ะ
หอยขาวผัดพริกเผาใส่ใบโหระพาใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะ วันนี้แต่งชุดสวยแล้วนะ <laughs> มาเริ่มกันครับ ก่อเตาตั้งกระทะ ใส่อะไรครับยาย
ใส่น้ำมันจ้ะ
ใส่น้ำมันนะ ใส่นิดเดียวเนาะ
จ้ะ
ลงพริกกับกระเทียมผัดใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่า จากนั้นใส่
พริกเผาจ้ะ
ใส่พริกเผาด้วยนะครับ มาแล้วเหยาะน้ำหน่อยๆนะยายเนาะ
จ้ะ
หอยเนี่ยเราจะผ่าให้เหลือฝาเดียวใช่ไหมยาย
จ้ะ
จากนั้นเริ่มปรุงรสนะยาย
จ้า
เหยาะน้ำปลาใช่ไหม
จ้า
ต่อด้วย
ผงชูรสจ้า
ผงชูรสนะครับ
รสราชาจ้า
ตามด้วยรสราชาครับ และเมนูนี้จะให้ออกหวานหน่อยนะยายเนาะ
จ้า
ใส่น้ำตาลไปด้วยนะครับ เหยาะซีอิ๊วขาวตามลงไป แล้วก็ น้ำมันหอยนะยาย
จ้า
อ่า สุดท้ายโรยใบ
ใส่ โหระพาจ้ะ
โหระพาสดๆนะครับ จะหอมมากๆ อืม แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
อ่า หอยขาว ผัดพริกเผาใบโหระพา น่ากินมากๆครับ มา คนชิมมาอีกแล้วนะ <laughs> อ่ะลองดูครับ หลังจากที่ไปคาดมาเองนะเปียว
ค่ะ <chuckles>
อ่า หาเอง แล้วก็เอามาชิมเองนะครับ โอ้นะคำใหญ่เลยนะ <laughs> เหนื่อยอะกลับมาเหนื่อยๆอืม เป็นไง
อร่อยค่ะ
อร่อยเพราะว่าหอยมันสดมากมากเนาะ
ใช่
เราไปหากันแต่เช้า แล้วนี่มาทำกินเป็นมื้อกลางวันเลยนะ อร่อยไหมเผ็ดไหม
เผ็ด
แต่ว่ามันจะได้ความหอมของพริกเผาด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็โหระพาเนี่ยคือเวลาผัดหอยกับใบโหระพาเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทำไงอ่ะ จะป้อนยายเหรอ <laughs> ยายชิมไหม ไม่เอานะ <laughs> อืมอีกทีนึงอ่ะ สุดยอดใช่ไหม ก็ชิมให้ดูเท่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้เปียวกับคุณยายปิดคลิปนะครับ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ช่วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบายอ่า